การเกิดมาเป็นมนุษย์ของเราประเสริฐยิ่งนัก ความแตกต่างระหว่างความเป็นมนุษย์ของเราและความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตอื่น สิ่งที่จักรวาล สิ่งที่เบื้องบนให้เรามา คือชีวิตอันประเสริฐคือความเป็นมนุษย์ของเรา เรามาเพื่อที่จะมาบันทึกและทำความดี เรามาเพื่อที่จะทำให้ดีกว่าเมื่อในอดีตที่เราเป็น เราจะต้องทำให้ดีในทุกๆวัน ทำประโยชน์สูงสุด สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง นั่นก็คือการเกิดของเรา การเกิดมีชีวิตของเรา คือการพัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตวิญญาณของเรา ไปให้สูงกว่าที่เรามา สาธุ